สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องหมูบิวชาแนลค่ะพี่น้องตอนนี้อยู่ในช่วงข่าวดีหมอลำดังค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ ปล่อยเนาะค่ะซิงเกิลที่สองพี่น้องเลือกเขาสาอ้ายเนาะค่ะทางช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนาะพี่น้องแสนสองแสนวิวค่ะพี่น้องมื้อนี้ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนดันให้ฮอดล้านวิวหรือสองล้านวิวเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพลงนี้เนาะค่ะหมูบิวเขาไปฟังแล้วเป็นความหมายดีๆเนาะพี่น้อง จนว่าได้ให้นำอีกเพลงที่สองแล้วพี่น้องบ่แม่นว่าเว้าคักเดะค่ะ เขาไปรับชมรับฟังเนาะค่ะส่งกำลังแรงใจเนาะค่ะให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาเด้อค่ะถ้าเพิ่นได้ล้านวิวหรือสองล้านวิวเนาะค่ะแม่นุชเพิ่นสิให้ของขวัญน้องอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะที่ส่งให้ น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเนาะค่ะแล้วก็ส่งตรงมาทาง บ้านหมูบิวชาแนลเนาะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ทำการแสดงอยู่บ้านเสียวเนาะค่ะอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องไกลๆก็ไปส่งแรงเชียร์แรงใจ ให้น้องอุ๋งอิ๋งและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะทีมงานปลาลูกคอกของเฮาเนาะพี่น้องพี่น้องคะ น้องใหม่ไต่ดาวเนาะค่ะเป็น ที่บอสโจตั้งขึ้นพี่น้องทำให้เรารู้นะคะศักยภาพของเด็กน้อยค่ะพี่น้องเฮ็ดให้เด็กน้อยเนาะค่ะ ได้มีศักยภาพแล้วก็ยืนโชว์บนเวทีพี่น้องบ่ว่าสิเป็นน้องต่างๆเนาะค่ะที่อยู่ในทีมงานปลาลูกคอกเนาะพี่น้องอันนี้คือ มีประโยชน์บักคักเดะพี่น้อง เฮ็ดให้เราได้รู้เนาะค่ะเฮ็ดให้เราได้เห็นเฮ็ดให้น้องกล้าแสดงออกในทุกๆด้านเนาะค่ะโดยมีหัวหน้าปลาลูกคอกเนาะค่ะก็คือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราจั่งใดก็ฝากพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้อีหล่าเนาะค่ะลูกหลานบ้านเฮาแหน่เด้อพี่น้องค่ะอย่าลืมค่ะหอบฝันอยู่หอบฝันมาหลังฮ้านเนาะค่ะ แล้วก็เลือกเขาสาอ้ายเนาะพี่น้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเนาะค่ะ เป็นกำลังแรงใจเดี๋ยวหมูบิวก็สิมาอัปเดตข่าวๆเนาะค่ะอัปเดตเรื่อยๆเนาะพี่น้องว่าไปฮอดไสฮอดไสเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องหมูบิวชาแนลเด้อค่ะเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่างๆสาระดีๆเนาะค่ะจากทางช่องสำหรับมื้อนี้หมูบิวก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ